ไปเศร้าครับได้เลโก้อะ
อยากได้เลโก้บอกแล้วผมเล่นไม่เป็น
ผมได้แล้วครับตุ๊กตาหนึ่งตัว
ได้ตุ๊กตายางตัวหนึ่ง
ตุ๊กตายางครับยอดเยี่ยมไปเลย
เจมส์คึกเลยอ่ะ
ครับ พี่แอนครับ เดี๋ยวรอพี่แอนแป๊บเดียวครับ ไง
ใช้งานทั้งหมดอ่ะใครอยู่รอบตัวเราใช้แหลก
พี่แอนเขาใช้อภิสิทธิ์นักแสดงรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
ในการเป็นรุ่นใหญ่
ชี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะลูกขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
ไม่เลิกด้วย
ขอบคุณครับมีสับเลยนะ
สับไม่เลิก
ช่วยทิปด้วยครับ
เดี๋ยวก็บอกแล้วเดี๋ยวเอาโมเดลส่งไปให้ที่ห้องก่อนเนี่ย
โมเดลตุ๊กตากันดั้ม
ซุปเปอร์โมเดล
ซุปเปอร์โมเดล
ซุปเปอร์โมเดลเลยนะ เดี๋ยวพี่ดิวให้เอา Swedish หรือว่าเอา Spanish หรือยังไง
ตอนนั้นมันเหมือนแบบ
เราหิ้วกระเป๋านี้นะเราวิ่ง
เป็นแก๊งหลอกเด็กครับ
ทิ้งกระเป๋าไว้ที่โซฟา
ข้างนอกมีรถตู้รออยู่
นี่ลูกน้องนี่ เอาชนะใจพ่อตาได้ไง
ใช้ความเบอร์ เบอร์เขาสู้ เบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักพ่อนะครับ